สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโค้ดของ Lab5 อันที่ 1 นะครับ บรรทัดแรกก็คือ include wire.h กับ include liquid crystal ก็คือเราเรียกใช้ตัว library 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ define คือกำหนดค่า port pin อยู่ที่ A0 liquid crystal ก็คือเราเรียกใช้ตัว library เมื่อกี้กำหนดค่า LCD กับIC2 เป็น0คูณ 0x 27 16 ช่อง 2 แถวนะครับ แล้วก็ void setup serial begin เลขเป็น 115200 อันนี้คือกำหนดค่าตัว LCD เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ไฟข้างหลัง LCD set cursor ไว้ที่ 0 แล้วก็ 0 ให้แสดงคำว่า potentiometer แล้วก็ while loop ก็คือเราจะทำให้มันทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ int port value ค่าที่กำหนดก็คือให้อ่านค่าของ port pin แล้วก็ serial print ก็คือให้แสดงคำว่า port value บน potentiometer เฮ้ยบนจอ LCD นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเอาค่า port value มา ตัวที่เรากำหนดไว้ให้มันอ่านเมื่อกี้ LCD set cursor ก็คือ set cursor ไว้ที่ <coughs> ตำแหน่ง0นะครับ ทั้งสองอัน ตัวนี้ก็คือจะโชว์ค่า port value ของตัวที่เราให้มันอ่านนะครับ โชว์บนจอ LCD delay 200 ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการต่อครับ ของตัวบอร์ด แล้วก็พอร์ต แล้วก็ LCD นะครับ เริ่มจากพอร์ตก่อนก็ได้นะ อันนี้สายดำนะครับ
GND นะครับ
GND ก็จะไปต่อกับตัวจ่ายไฟนะครับ 3V3 แล้วก็สายตรงกลางคือสายสีฟ้านะครับ
Output นะครับ
Output ก็จะไปต่อกับตัว A1 นะครับ กับบอร์ด แล้วก็สายสีขาวครับ
VCC
VCC ก็จะไปต่อกับ ground นะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ สายดำ ground นะครับ ก็จะไปต่อกับ ground ของบอร์ดนะครับ แล้วก็ VCC ของตัวนี้นะครับ ก็จะไปต่อกับ VIN นะครับ แล้วก็สายสีเหลืองคือ VDS นะครับ ก็จะไปต่อกับD2 นะครับ แล้วก็สีเขียวก็คือ SCL นะครับ ก็จะไปต่อกับ D1 นะครับ ส่วนการทำงานนะครับ
สวัสดีครับผมสวั
ต่อไปเลยเดี๋ยว
สดีครับผมจะมาอธิบายการทำงานของบอร์ด และก็ ตัวของ LCD แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ ก็คือจากการที่เพื่อนอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็ตัวพอร์ตต่อกับตัวบอร์ด แล้วก็ตัว LCD ต่อกับตัวบอร์ดนะครับ เราสามารถปรับค่าได้ที่ตรงพอร์ตนะครับ หันไปก็คือตัวเลขก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ถ้าหมุนไปอีกฝั่งก็ ดับ เอาใหม่ไหม
นั่นแหละขึ้นแล้ว
ไม่อธิบายใหม่
นั่นคือตัดเอาตัดได้ตัดได้
ส่วนการทำงานของพอร์ตกับตัว LCD นะครับ ที่ต่อกับตัวบอร์ดนะครับ หมุนไปอีกฝั่งก็คือตัวเลขก็จะลดลงก็คือค่าต่ำสุดของตัว LCD หรือตัวพอร์ตนะครับ แล้วก็พอหมุนไปอีกทีก็คือค่าสูงสุดของตัวพอร์ตที่แสดงบนจอของ LCD นะครับ ครับ ขอบคุณครับ